ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายงานผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวบุษบาพรรณ นวลคำ ตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะ ส่วนที่ 1 การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนห้องเสริมหลักสูตรกายภาพบำบัด ซึ่งได้จัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล ด้านทักษะเฉพาะความพิการ ในการบำบัด ฟื้นฟูผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ ให้สอดคล้องกับผู้เรียนแต่ละบุคคล ตลอดจนการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ และนอกจากนี้ยังมีการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับนักเรียนโรงเรียนเรียนรวมจำนวนทั้งหมด 8 รายค่ะ การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานทะเบียนนักเรียน โดยทำหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งเอกสารและในระบบสารสนเทศโปรแกรมเซต หัวหน้างานการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว ได้วางแผนและออกฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เรียนตามบ้าน ร่วมกับครูและนักสหวิชาชีพ ตามแผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว หรือแผน IFSP ค่ะ เลขานุการงานประกันคุณภาพการศึกษา โดยศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ได้รับรางวัล IQA Awards ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับยอดเยี่ยม เลขานุการงานอนามัย ได้จัดกิจกรรมหนูน้อยสมส่วนและหนูน้อยฟันสวย เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีให้กับผู้เรียน งานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชน โดยร่วมกับทีมสหวิชาชีพและบุคลากร จัดกิจกรรมคลินิกการศึกษาพิเศษ โดยข้าพเจ้าได้รับผิดชอบคลินิกฟื้นฟู ซึ่งเป็นการให้คำแนะนำการทำกายภาพบำบัดเบื้องต้น เทคนิคการรักษาเฉพาะทางสำหรับแก้ไขความผิดปกติของเด็กพิการ และการกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าค่ะ และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการจำนวน 2 โครงการ คือ โครงการว่ายน้ำหรรษาธาราบำบัด ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมธาราบำบัดให้กับผู้เรียน ทุกวันพุธ พฤหัสบดี และได้ให้ความรู้เกี่ยวกับชนิด และวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการว่ายน้ำ และความปลอดภัยทางน้ำเบื้องต้นค่ะ และอีกโครงการคือ โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งในปีนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาวค่ะ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองทั้งจากการอ่าน ศึกษาด้วยตนเอง และเข้ารับการอบรมในระบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ นำมาปรับใช้ในการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้เรียน และผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพนักส่งเสริมคุณธรรมเชิงพื้นที่จังหวัดน่านค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรโครงการฟื้นฟูเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาในชุมชน ของมูลนิธิช่วยเหลือคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และนอกจากนี้ยังร่วมเป็นคณะกรรมการการแข่งขันการพูดภาษาอังกฤษ โรงเรียนเฉพาะความพิการ ณ โรงเรียนน่านปัญญานุกูลค่ะ ส่วนที่ 2 การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สำหรับประเด็นท้าทาย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเรื่อง การพัฒนาทักษะการนั่งทรงตัว โดยใช้ลูกบอลออกกำลังกาย Exercise Ball ของผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่านค่ะ จากการศึกษาปัญหาที่พบในผู้เรียนห้องกายภาพบำบัดพบว่า ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายนั้น มีปัญหาการนั่งทรงตัวในการทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่สามารถนั่งทรงตัวในการทำกิจกรรมได้ด้วยตนเอง เนื่องจากมีกล้ามเนื้อลำตัวอ่อนแรง จากปัญหาดังกล่าวในฐานะครูผู้สอน จึงมีความสนใจในการนำลูกบอลออกกำลังกาย ซึ่งมีประสิทธิภาพในการช่วยเสริมสร้างความสมดุล และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลำตัว ร่วมกับโปรแกรมการฝึกมาใช้ในการแก้ปัญหาดังกล่าวค่ะ วิธีการดำเนินการทดลองนะคะ เราจะให้ผู้เรียนนั่งทรงตัวอยู่บนลูกบอลออกกำลังกาย ผู้สอนประคองบริเวณเชิงกราน และเคลื่อนบอลไปในทิศทางหน้าหลัง ซ้ายขวาช้าๆ สลับกัน คล้ายลักษณะการควบม้าช้าๆ เพื่อให้เด็กพยายามนั่งทรงตัวให้ไม่ตกลงมาจากบอล เป็นการกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อลำตัว ทั้งทางด้านหน้า ด้านหลัง และด้านข้าง ร่วมกับเน้นให้ผู้เรียนมีการลงน้ำหนักที่แขนทั้งสองข้าง
แล้วก็ส่ง
ซึ่งเป็นการใช้ระบบประสาทรับความรู้สึก
นี่ครับขอสีแดงด้วย
กระตุ้นตัวรับความรู้สึกบริเวณข้อต่อต่างๆ เพื่อพัฒนาต่อเนื่องไปสู่การควบคุมกล้ามเนื้อแขน
สีแดงดูก่อนดูก่อนมองมอง
เพื่อใช้ในการยันพื้นเมื่ออยู่ในท่านั่ง
อ่ะขอบคุณครับยังไง สองมือสองมือ
โดยได้ทำการทดลองทั้งหมด 12 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 3 ครั้ง รวม 36 ครั้งค่ะ ซึ่งหลังจากการฝึกพบว่าเมื่อทดสอบการทรงตัวในท่านั่งของผู้เรียน ด้วยแบบประเมินการทรงตัวในท่านั่ง Static and Dynamic Sitting Balance Test ผู้เรียนมีค่าคะแนนความสามารถเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังกราฟ จากก่อนทดลองได้ 4 คะแนน หลังได้รับการฝึกเพิ่มขึ้นเป็น 12 คะแนน คิดเป็นร้อยละ 66.67 แสดงให้เห็นถึงผู้เรียนมีพัฒนาการด้านทักษะการนั่งทรงตัวเพิ่มขึ้น สามารถนั่งทรงตัวทำกิจกรรมต่างๆได้นานขึ้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการทรงท่านั่งที่ดี ซึ่งส่งผลให้มีการพัฒนาของการเอื้อมตามมา พัฒนาต่อเนื่องไปสู่การเปลี่ยนแปลงท่าทางเพื่อเคลื่อนไหวแบบอื่นๆ การหยิบจับสิ่งของ และการช่วยเหลือตนเองในด้านต่างๆในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ในส่วนของงานที่จะพัฒนาต่อไปนะคะ คืองานการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว จะเป็นการทำงานในเชิงรุกเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยจะเน้นไปที่การพัฒนาฟื้นฟูเด็กที่มีความบกพร่องทางร่างกาย โดยจะเป็นเด็กสมองพิการเป็นส่วนมากนะคะ ซึ่งมีความยากลำบากในการเคลื่อนไหว เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้โอกาสในการเข้ารับการฟื้นฟูของเด็กกลุ่มนี้จึงมีข้อจำกัด ซึ่งจำเป็นที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูและช่วยเหลือจากนักกายภาพบำบัดนะคะ โดยข้าพเจ้าก็จะวางแผนจัดตารางการออกเยี่ยมบ้าน ส่งมอบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพให้ครอบคลุมทั่วถึงและต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ